ละครสั้นเรื่องเมื่อทั้งโรงเรียนมีแต่ฉันคนเดียว ใครที่ขอละครสั้น FC เรามาเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวก่อนนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำก่อนดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนดีกว่า ไหนหน้าชุดนักเรียนอยู่นี่ไงเจอแล้วเสร็จแล้วก็เอากระเป๋าไหนหน้าอุ้ยนั่นไง เอากระเป๋าแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปโรงเรียนก่อนดีกว่าวันนี้จะขับรถคันสีชมพูไปเพราะว่าวันนี้ขี้เกียจเดินเสร็จแล้วขี้เกียจปั่นจักรยานด้วย เดี๋ยวรีบไปก่อนดีกว่า ในที่สุดก็ถึงโรงเรียนสักทีเดี๋ยวรีบไปจอดรถก่อนดีกว่า จะได้รีบเข้าไปเรียน เย่เย่วันนี้เป็นวันพฤหัสเหลืออีกแค่วันหนึ่งหรือวันศุกร์ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วเย่เย่เย่ในที่สุดก็ได้ไปเที่ยววันเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวรีบเข้าห้องเรียนก่อนดีกว่าอุ้ยนั่นมันเชอรี่นี่นาเชอรี่สวัสดีเมแกนสวัสดี จ้า เดี๋ยวรีบไปเข้าชั้นเรียนก่อนดีกว่า นี่ไงในที่สุดก็ถึงชั้นเรียนสักทีเดี๋ยวรีบนั่งโต๊ะรอคุณครูก่อนโอ้โหตอนไหนคุณครูจะมาแล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมมันช่างยาวนานอย่างนี้ นั่นไงคุณครูมาแล้วเดี๋ยวรีบเขียนตามคุณครู ก่อนดีกว่าเขียนตามกระดานโอ้โห โอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้เลยเนี่ยนักเรียนจ๊ะวันนี้ครูมีอะไรให้มาเขียนนี่อ่านตามคุณครูเลยนะอันนี้อ่านว่าอะไร การบ้านค่ะใช่แล้วจ้ะคุณครูมีการบ้านสิให้แห่จะให้ไงล่ะจ๊ะ ค่ะคุณครูทำไมคุณครูมีการบ้านให้เยอะจังเลย โอ้ในที่สุดก็จบค่ะไปสักทีไม่แกนไม่แกนเอ๊ะใครเรียกเฮ้ยหน้าเราหูฝาดไปเองละมั้ง ไม่แกนโอ๊ยใครเรียกอีกแล้วเนี่ยไม่แกนไม่แกน เฮ้ยอะไรมีอะไรทำไมไม่ไปดูในแชทล่ะว่ามีใครทักมาหรือเปล่าหรือมีการแจ้งเตือนอะไร เฮ้ยฉันเเหนื่อยกับนายมากเลยนะไม่เอาอ่ะไม่อยากดูอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ด้วยนะดูได้ลองดูหน่อยสิเดี๋ยวจะเสียใจดีแล้วว่ามีการแจ้งเตือนลองดูหน่อยสิ ไม่เอาอ่ะอ้อยฉันขี้เกียจไว้ดูตอนเย็นแล้วกัน น่าเดี๋ยวก็จะเสียใจทีหลัง เฮ้ย เสียใจทีหลังก็ช่างฉันไม่สนใจหรอกโอเคไหมเฮ้ยอะไรอีกเนี่ยคุณครูภาษาอังกฤษสอนนักหนาโอ้ยฉันก็ขี้เกียจทำงานเป็นเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยกว่าจะหลุดพ้นจากภาษาอังกฤษได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้ไปเรียนพละสักที เฮ้ยหลบหน่อยเด้เฮ้ยหลบหน่อยเด้แม่แกน เฮ้ยฉันจะบอกอะไรให้นะฉันไม่หลบหรอกฉันขออยู่ตรงนี้อุ้ยเสียเวลาว่ะรีบวิ่งไปดีกว่า พวกเธอเนี่ยเป็นเต่าล้านปีจังเลยนะโอ้โหเรามาคนแรกของสนามด้วยอุ้ยไม่ใช่สิคนแรกของห้องด้วยเดี๋ยวรีบวิ่งก่อนดีกว่า โอ้โหฉันเริ่มไม่ชอบวิชาพละแล้ว เฮ้ยดูคุณครูสิให้ฉันมาวิ่งอะไรตากแดดอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยเพื่อนกว่าจะมาฉันก็ละเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอย่างเหนื่อยเลยอ่ะกว่าจะวิ่งเสร็จเฮ้ยยังไม่ได้เสร็จนี่นะ ใกล้จะเสร็จละตอนไหนจะจบคาบแล้วเนี่ยขอให้จบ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 หน่อยเถอะ เฮ้ย เฮ้ย ขอถอนหายใจโล่งอกหน่อยนะ เฮ้ยฉันละเหนื่อยจริงๆเลย ฉันขี้เกียจเรียนมากเลยเนี่ยเฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเต้นไอตัวนี้เต้นบัลเล่ใช่ปะไม่รู้เหมือนกันแหละ โอ้โห ไม่แกนทำไมเธอไม่รีบดูฉันล่ะเนี่ยเธอได้ดูแชทเปล่ารีบกดไปดูก่อนนะก่อนที่มันจะสายไป เฮ้ยอะไรของเธอเนี่ย ใช่พวกเดียวกันกับไอ้ดำปะเนี่ยที่จะมาล้อเล่นกับฉันนะเฮ้ยฉันไม่เสียเวลากดดูหรอกนะเดี๋ยวคุณครูก็ยึดมือถือของฉันเฮ้ยกว่าจะจบคาบบอลบัลเล่ได้นะตั้งนานเลยเฮ้ยไม่เป็นไรวินี่ก็ใกล้ๆจะบ่ายแล้วนี่นะเฮ้ยกินแอปเปิลเสร็จแล้วเดี๋ยวขอยีบสักหน่อยได้ไหม น่าได้แล้วมั้งเหลืออีกวิชาหนึ่งก็จะจบคาบแล้วนี่นะอุ้ยก็จะกลับบ้านและเดี๋ยวขอยีบสักหน่อยแล้วโอ้ย เราง่วงแล้วขอยีบสักหน่อยนึงเถอะขอเถอะเฮ้ยเมแกนดูแชทหรือเปล่ายังขอนอนก่อน ขอเฟล เอ๊ะ นี่มัน เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันเพิ่งงีบไปไม่ได้เท่าไหร่เองเดี๋ยวดูเวลาเอ๊ะนี่มันก็ เวลานี้นี่นะ เวลานี้ควรที่จะเป็นคาบที่5สิ หรือคาบที่ก่อนจะกลับบ้านเสร็จแล้วเพื่อนเราหายไปไหนนะ เอ๊ะ หรือดูแชทตึ้งตึ้งเอ๊ะอะไรอะเมแกนเฮ้ยฉันอุตส่าห์รอเธอตั้งนานไม่เห็นไปโรงหนังเลยเฮ้ยแถมไม่ตอบแชทฉันด้วยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอ ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอเฮ้ยไม่ได้ไปโรงเรียนบ้าอะไรล่ะวันนี้หยุดชดเชยปิดภายในโรงเรียนฮะ แล้วตอนนั้นฉันอยู่กับใครล่ะเนี่ยไม่นะหรือที่ฉันเจอทั้งวันจะเป็นผี โอ้ยทำยังไงดีเนี่ยรีบกลับบ้านก่อนดีกว่าโอ้โห พอแต่ว่าเอ้ยคิดแล้วก็เสียวสันหลัง รีบกลับบ้านก่อนดีกว่าวันนี้หยุดชดเชยอย่างหนึ่งทำไมฉันไม่ดูแชทอ้าวนักเรียนมาเดินอะไรเนี่ยวันนี้หยุดชดเชยนะฮะ อะไรเนี่ยฉันเจอผีโอ้ รีบกลับบ้านก่อนดีกว่าเป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย